สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะของสำนักงานพัฒนาชุมชนนะคะ ในกองงานของศิลปาชีพนะคะ ซึ่งกองงานศิลปาชีพของเราก็มีผลิตภัณฑ์หลายอย่างนะคะ เหมือนอาทิเช่นนะคะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์กระจูดนะคะ ซึ่งเป็นสินค้ากระจูดของกลุ่มที่อยู่ในอำเภอตากใบนะคะ กลุ่มนี้ชื่อกลุ่มก็คือกลุ่มรายากระจูดรายานะคะ ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยก็คือจะทำด้วย กระจูด ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าเป็นสินค้าที่ ต้นไม้ที่อยู่ในจังหวัดนราธิวาส
ชนนะคะ
ซึ่งทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ เหมือนกับใบนี้นะคะ สามารถที่จะราคาไม่แพงนะคะ ราคาอยู่ที่ประมาณ 500 กว่าบาท ซึ่งเป็นสินค้าที่สามารถจะพก พาขึ้นไปกรุงเทพหรือว่าขึ้นเครื่องได้ เหมือนใบนี้นะคะ ซึ่งสุภาพสตรีเนี่ยสามารถจะถือได้เลยนะคะ เป็นสินค้าแฟชั่นได้เลยนะคะ ส่วนสินค้าแบบนี้นะคะ เป็น กระจูดที่เราสามารถจะใส่พวกเอกสารได้โน้ตบุ๊กก็ได้ iPad ก็ได้นะคะ ซึ่ง ข้างในนะคะเราก็บุด้วยผ้านะคะ ซึ่งมีความแข็งแรง สามารถจะใช้ได้ขั้นต่ำเนี่ย3 ปีน่าจะไม่มีการเสียหรือชำรุดได้เลยอะค่ะ ซึ่งถือว่าสร้างรายได้ให้กับชุมชนได้ด้วยอะค่ะ
เนอะมันไม่มีซิปอ่ะมันไม่มีปิด
ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกระจูดนะ ใช่ไม่มี กลุ่มนี้เป็นกลุ่มของบ้านค่าย กลุ่มนี้ สินค้าตัวนี้นะคะ เป็น เขาเรียกว่ากระเป๋าที่ออกจะเป็นแนวของแฟชั่นนะคะ ซึ่งออกแบบลวดลายทำให้ดูทันสมัย ซึ่งเกิดจากการที่ใช้ผลิตภัณฑ์ก็คือเป็นต้นไม้ต้นกระจูดในพื้นบ้านของเรานะคะ
นะคะขอหาลายขิดก่อน
แต่ว่าสามารถที่จะใช้ความลงตัวของสีนะคะทำให้สินค้าดู
อ๋อเป็นลายพระราชทานเนาะลายนี้
แพงมากยิ่งขึ้นนะคะ
ใช่ไหมเป็นลายพระราชทานเนาะ
หากท่านผู้ชมนะคะสนใจนะคะสินค้าของเรานะคะ
เป็นลายขิดนะคะ อันนี้
สามารถติดต่อได้ที่ Facebook สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสได้ค่ะนี่นะคะ ลาย ของกระเป๋าใบนี้เป็นของกลุ่มบ้านคอและนะคะอำเภอบาเจาะ ซึ่งเป็นผ้าเป็นกระเป๋าที่เกิดจากลายเขาเรียกว่าลายขิด ซึ่งเป็นลายพระราชทานนะคะขององค์หญิงนะคะสิริวัณวลีนารีรัตน์ค่ะ ซึ่งกระเป๋าใบนี้นะคะ ออกแบบลวดลายเพื่อให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ จากกระจูดธรรมดานะคะ ผสมกับใบลานก็เลยทำให้กระเป๋าดู มีความมีอะไรมากยิ่งขึ้น ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสค่ะ กลุ่มคนที่สามารถจะใช้น่าจะเป็นทุกเพศทุกวัยนะคะ เพราะว่าสินค้าตัวนี้ดูแล้วลายเนี่ยเขาเรียกว่ากลุ่มคนที่อายุยังน้อย วัยรุ่นก็ถือแล้วดูเก๋นะคะ ส่วนคนที่วัยทำงานก็สามารถจะใช้ได้ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็โอเคค่ะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยค่ะ จริงๆแล้วสินค้าพวกนี้เนี่ยเขาจะออกแบบลาย สามารถจะผลิตซ้ำได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราจะออกให้มีแค่1ชิ้นต่อ1ลายค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสค่ะตัวนี้ก็เป็น ส่งวังนะคะ เป็นสินค้าที่ส่งวังทั้งหมด เป็นสินค้าเซรามิกอะค่ะ
มากันเถอะเรามาเที่ยวนราธิวาสมาเที่ยวมาชม มาชมของดีมาชิมของอร่อย ผลไม้มากมีของดีเมืองนรา งานของดีเมืองนรา